นากู กูจะเอาดินไหนมากบแล้วเนี่ยทำมาหาเหมือนชาวบ้านเขาเราได้ยินแล้วเนี่ยเราก็แบบก็เสียกำลังใจนิดนึงแหละ แต่คิดใหม่มันเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยมันจะต้องไม่เป็นอย่างที่แม่กับพ่อพูด เดี๋ยวทำให้ดูไม่ยอมแพ้วันนี้มันก็เลยมีเกิดขึ้นให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างนี้นะคะว่าเราไม่ยอม
เกษตรกรทั้งวัน เรื่องสวนไรนาคือที่อยู่จะมัวควายทุกวันมันผูกพันไม่มาจะได้ไง
กรมส่งเสริมการเกษตรก้าวสู่เกษตรวิถีใหม่ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง
จะมาทำไม ลุงป่าน้าอานั้นรออยู่อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรจะรีบ
สวัสดีค่ะ มอนค่ะ อมรศรีบุญนาค เจ้าของสวนศรีบุญนาคค่ะ ก่อนที่จะมาทำเกษตรทำงานอยู่ต่างประเทศค่ะ เป็น คิว ซี วันที่ตัดสินใจกลับมาทำเกษตร ตัดสินใจเองเลยค่ะ พ่อแม่แก่ แล้วก็มีโรคประจำตัว เราก็เลยตัดสินใจว่าเรากลับดีกว่า กลับบ้าน ปรึกษากับพ่อแม่ ขอพลิกผืนนาผืนนี้เป็นร่องสวน ตอนแรกพ่อแม่ไม่เห็นด้วยหรอกค่ะ เขาเห็นนามาทั้งชีวิต แล้วก็พอมาเห็นอะไรที่มันเป็นร่องๆอย่างเงี้ย แกจะทำใจไม่ได้ ไม่สนับสนุน แต่ก็ไม่ยอมแพ้ อยากทำให้เห็นว่าหลักที่ในหลวงท่านบอกอะค่ะ มันน่าจะใช้ชีวิตได้จริงๆ ตัดสินใจว่าเราจะทำตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงกับเกษตรทฤษฎีใหม่นี่แหละ ในการบริหารจัดการผืนดินของเราผืนนี้ด้วยการจัดการน้ำเนี่ย อย่างที่ท่านบอกสอนมาเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
เหนื่อยแค่ไหนไม่เคยบ่นจะอดจะทนและก้มหน้าที่
อุปสรรคแรกเลยคือครอบครัว ความเข้าใจของคนในครอบครัวนี้สำคัญมากนะคะ อันที่สองอุปสรรคของที่นี่คือดิน ดินตรงนี้มันเป็นดินนาและลุ่ม มันเป็นดินเหนียวอย่างที่บอกกว่าจะทำดินได้ ก็ใช้เวลานานพอสมควร อุปสรรคที่สามคือภัยธรรมชาติ ความรู้มันหาได้จากหลาย ๆ ที่ แต่ที่เชื่อถือได้อะ เอาตรงไหน ที่แรกที่เรานึกถึงคือสำนักงานเกษตรอำเภอหันคา อันดับแรกก็เข้าไปบอกพี่เขาก่อนเลยว่าพี่คะจะทำสวนค่ะ <laughs> แล้วหนูต้องทำไงบ้างคะ ถ้าหนูจะเปลี่ยนจากที่นามาเป็นสวนเนี้ยเขาก็บอกว่าต้องขึ้นทะเบียนเกษตรก่อนหนู สิ่งแรกที่ต้องทำเลยตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนเกษตรกร แล้วก็ความรู้ด้านลักษณะภูมิศาสตร์ในพื้นที่นะตรงเนี้ยเราจะเจอภัยภัยธรรมชาติอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราจะได้คำแนะนำจากทางเกษตร ตัดสินใจจะทำและมีการวางผัง ตอนนี้พี่ๆของสำนักงานเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดในเรื่องของการวางผัง ที่นี่ สิบสอง ไร่สามงานเนี่ยของเรามีร่องดินทั้งหมด สิบเอ็ด ร่อง ทำไมต้องยกร่องล่ะ พี่เกษตรบอกว่าที่ลุ่มถ้าไม่ยกร่องต้นไม้เน่าหมดแน่นอน รากพืชหากินไม่ได้เนาะ ต่อมาเป็นเรื่องของการทำดิน ดินสำคัญ ถ้าดินไม่ดีปลูกอะไรมันก็ไม่งามเงี้ยค่ะ พี่เขาก็จะมาให้ความรู้ตรงไหนที่มีสำหรับเรียนรู้เรื่องของดินศึกษาดูงานได้ เหมือนเขากำลังติดอาวุธให้เรา นึกในใจเหมือนกันว่าโอ้จะส่งไปไหนกันนักกันหนาเนี่ยไม่ให้มีเวลาทำมาหากินกันเลย ให้ไปก็ไป เชื่อเขา ก็ปรับปรุงบำรุงดินกันอยู่เกือบครึ่งปีพอดินมันใช้ได้พี่เกษตรก็มาช่วยดูค่ะในช่วงกลางนะคะก็จะเป็นเรื่องของการลงต้นปลูกและระยะอะไรเรากำหนดไว้หมดแล้ว ลุยค่ะ ลุย
เหนื่อยแค่ไหนไม่เคยบ่นจะอด
เรื่องของการบริหารจัดการสวนกว่าเราจะมาประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้นะคะพื้นที่สิบสองไร่มีการจัดสรรแบ่งออกเป็นสองแบบก่อนนะคะเป็นพืชหลักกับพืชรอง พืชหลักของเราเนี่ยคือส้มโอขาวแตงกวาถ้ามาชัยนาทต้องส้มโอขาวแตงกวาเท่านั้นนะคะปลูกที่นี่จะมีรสชาติอร่อยหวานกรอบส่วนพืชรองก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์กล้วยหอมทองกล้วยไข่ฝรั่งกิมจูเขาจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ในทุกๆอย่างเขาจะมีแถวมีแนวของเขามีระยะที่เหมาะสมของเขาซึ่งเขาจะไม่รบกวนกันเราก็จะมีผลผลิตของมะละกอออกมาก่อนด้วย ก็จะมีรายได้เข้ามาทุกสี่วันในเรื่องของมะละกอ กล้วยในนี้เราลงไว้ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นใน หนึ่งพันห้าร้อย ต้นเนี่ยเขาก็จะสลับกันออกอันนี้จะเป็นรายได้รายสัปดาห์เราเก็บเงินจากการขายมะละกอมาซื้อต้นพันธุ์ของพืชหลักก็คือส้มโอ กล้วยจะกล้วยเวลาเราลองขายของเราจะลองแบบนี้ค่ะ คือ คนเขาก็จะแบบมันเป็นไรอ่ะเขาก็จะมาดูกันเราจะสร้างสไตล์ในการขายเฮฮาค่ะ จากการที่มอนเนี่ยทำสวนผสมมาระยะหนึ่งแล้วเนาะปีนี้เข้าปีที่สี่ในระหว่างทางเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราปลูกมะละกอก่อนปลูกกล้วยก่อนเพื่อให้มีรายได้เข้ามาพอชาวบ้านเขาเห็นมีรถมารับมีออกบูธขายดีก็เริ่มมีชาวบ้านเดินเข้ามาทำยังไงอะคะอยากทำบ้างเขาจะทำได้ไหมทำได้สิเราจะสอนเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายรายได้ออกไป เขาได้รับคำแนะนำจากเราเหมือนกับตอนที่พี่เกษตรเขามาแนะนำเราครั้งแรกๆอะค่ะเราก็ไปแนะนำเขา
การบริหารงานของผมเนี่ยจะเน้นหลักตามคำที่บอกว่าแนะนำส่งเสริมเพิ่มพูนผลผลิตคือภารกิจของเกษตรตำบล ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะมีงานต่างๆเข้ามา แต่จะไม่ให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยละเลยสิ่งนี้ คุณอมรศรีบุญนาคเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ที่เขาเข้ามาหาผมเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยความแตกต่างพลิก ฝ่ามือเลย เพราะว่าพื้นที่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่นาที่เขาจะต้องทำนาตลอด การทำนานี่ต้องใช้ต้นทุนมากกำไรน้อย แต่พอมายึดหลัก ทฤษฎีใหม่ หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้ ก็คือมีพืชหลักพืชรองและพืชแซมต่างๆ มีตลาดรองรับที่ดี นับว่าประสบผลสำเร็จอย่างงดงามครับ
ฉันคือเกษตรตำบล จะอดทน เพราะรักเธอ จะทำทุกอย่างอย่างตั้งใจเพราะว่ามีใจให้แต่เธอรักเธอเสมอนะเกษตรกร